สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมาพอกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวพิกุลจะพามาปีนต้นแอปเปิลครับพี่น้องคะแอปเปิลพันธุ์สีน้ำตาลสาวพิกุลคิดว่าเพิ่นแก่แล้วเพราะคนมาเก็บไปหลายแล้วมื้อนี้ก็ถึงข้าวสาวพิกุลสิไปเก็บแล้วมาพี่น้อง มาปีนต้นไม้กันเลยจ้าเอาผู้ใดเอาผลไม้มาเทอยู่นี่น้องค่ะเนาะขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาเร็ว เก็บลูกแรกพี่น้องมั้งนี่จ้าพี่น้องจ้าสาวพิกุลคิดว่าเพิ่นแก่เต็มที่แล้วเนาะค่ะ ดูสีเพิ่นอันนี้คือจะอร่อยมากเนาะค่ะหวานๆกรอบๆพี่น้องมึงนะสองลูกเลยค่ะมึงเลือกเอาแตะลวยใหญ่ๆนะจ๊ะพี่น้องดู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 น่ากินมากเลยบ่ต้องมองเล็บมือเด้อจ้าเล็บมือคือว่าไปเก็บแบล็คเบอร์รี่มาเล็บมือก็เลยดำพี่น้อง <laughs> เป็นยังไงคะอันนี้อร่อยมากๆเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าใครสิมากินก็มากินเด้อจ้าเมืองจ้าพี่น้องจ้าลูกนี้แก่จัดแล้วเมืองแค่สีเพิ่นค่ะนี่อันนี้แก่จัดแล้วพี่น้องมากินเด้อจ้ามากินหวานกรอบอร่อยโอ้ยเลือกได้เลือกได้สวยเลือกได้ค่ะอันนี้ก็แก่แล้วพี่น้องมึงเก็บเอาแค่ลูกที่เราอยากได้เมืองจากพี่น้องหลายหลายหลายคักหลายแน่ปีนขึ้นมาทั้งต้นไม้มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องบางคนกับมักบางคนกับบ่มักเนาะค่ะแต่สำหรับสาวพิกุลคือเป็นแอปเปิลพันธุ์ที่อร่อยมากเนาะจ้ะพุ่นนะมาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสาวพิกุลจะเก็บชิมให้ดูสักหนึ่งลูกเนาะค่ะบ่เอาลูกใหญ่แต่เอาหน่อยหน่อยๆนะอืมหวานแซ่บครับพี่น้องมึงเนี่ยเพิ่นอืมนี่จ้ะพี่น้องจ้าบ่เอาหลายปานใดดอกจ้ะเอาไปพ่อกินจักอาทิตย์หนึ่งก็เอาละ <laughs> ขนาดบ่หลายเดี๋ยวนี้ทรงผมกับกระเซาะกระเซิงจักหน่อยหนึงเนาะจ้ะเพราะว่าปีนต้นไม้แล้วก็ล่มแห้งจักหน่อยหนึงพี่น้องพู้นแล้วมีขออ่างบ่ได้ได้บ่ได้อันหวีผมเป็นอาทิตย์ละจ้ะ นี่แหละจ้าบ้านโชคดีคือบ้านเฮาอยู่ใกล้ๆอันสวนแอปเปิลเนาะค่ะพี่น้องคะเนี่ย ใครมาเก็บไปกินก็ได้เด้อจ้ะหลายหลายพี่น้อง นี่ก็สิย่างไปเมืองแพร่เนาะค่ะแล้วก็ไปเอาแอปเปิลสีแดงจากสองสามลูก เอาไปให้พ่อแฟนกินเป็นอันอาหารเช้าเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้าจังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าจังใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากมายที่มารับชมสาวพิกุลนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า